รวมโลกพาท่านมาพบบรรยากาศที่แปลกตาไปนะครับ นั่นก็คือที่นี่ก็คือร้านครัวแม่นมนะครับ Hi, today January 15, 2022, and I'm at ครัวแม่นม shop with Tom, and let me show you the how the shop looks. This is from United World Monument on this way, and this way go to อุทุมพรพิสัย district ทางนี้ไปอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ส่วนทางนี้ก็คืออนุสาวรีย์รวมโลกเราไปทางนี้ นี่อาหารเขามีหลายอย่างนะครับ เป็นร้านที่ดูเหมือนเล็กๆ แต่ว่ามีอาหารหลายอย่างนะครับนี่ร้านตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในนี่มีลูกค้าอยู่มากมายเลยนะครับ อยู่แต่วิญญาณ <laughs> แต่ว่าตัวจริงๆ มีแค่ต้อมกับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้อมกับผมก็มานั่งกินกัน เรากินข้าวกันเสร็จไปแล้วนะครับ โดยผมก็มีกล่องข้าว I also bring my lunch box and I also order they call it ก๋วยจับยวนนะครับ อันนี้ kind of ยวน noodle or Vietnamese noodle, and Tom ordered like a fried pork with some vegetables, and he also ordered Vietnamese noodle for his sister. ต้อมก็สั่งอันนั้นข้าวผัดคะน้ากินเขาก็มีก๋วยจับยวนไว้ฝากพี่สาวด้วยนะครับ อาหารเป็นไงบ้างครับต้อมวันนี้
อาหารสุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ร้านนี้ก็ขอแนะนำแล้วทีนี้ผมจะให้ต้อมแนะนำเรื่องอันนั้นหน่อยนะครับ ว่าเราได้ซิมใหม่มานะครับ เราได้วันนี้ซิมใหม่ ถือว่าคุณภาพเราทดสอบแล้วเนาะว่าใช้เน็ตได้ คือปัญหาเดิมของต้อมนะครับ ก็คือเน็ตต้องไปเติมอาทิตย์ละประมาณ 89 บาท ก็คือ 90 บาท แล้วทีนี้มันก็หมดเร็ว หมดเร็วใช้ได้ไม่เท่าไหร่ เราก็เลยสั่งซื้อซิมแบบว่าซิมเทพนะครับ ก็เข้าอันนี้ซื้อจาก Lazada นะครับ เว็บ Lazada ก็เขาก็ให้อันนั้นมาเนาะต้อมเนาะนี่ราคาเขาก็บอกในนี้นะครับ เดี๋ยวปิดด้านหน้าโฆษกหน่อยเขาก็บอกว่าเน็ตนี่เห็นไหมสินค้าเล่นฟรีเดือนแรก ซิมเทพ AIS เล่นเน็ตไม่อั้น แล้วก็ไม่ลด speed นะครับ ก็คือใช้เน็ตได้ไม่อั้น แล้วก็ speed มันก็ไม่ลดที่ความเร็ว 4 เมกะบิต per second นะครับความเร็ว 4 เมก แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เบอร์นี้ ก็คือเราก็สั่งซื้อมา ก็เป็นเงินเท่าไหร่นะต้อม
195 บาทครับ
ครับ195รวมค่าส่งนะครับเฉพาะค่าซิมนี่เขาคิด159บาททีนี้กับร้านที่ รู้สึก รายละเอียด ต้อมขยำไปแล้วเหรอครับ <laughs> รายละเอียดแผ่นอันนั้นที่ว่า แผ่นหน่อยๆที่เขาให้มา มีอันนี้กับอันนี้เนาะ นี่นะครับเวลาเราซื้อมานะครับในซองเราก็จะได้ เอกสารอย่างนี้มาด้วย เขาก็บอกว่าให้ add ไลน์ไปอย่างนี้นะครับ add ไลน์กับทางเขานะครับถ้าเปิดใช้เองมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเพราะว่าเราได้ โทรฟรีเดือนแรกด้วยนะครับในไม่ใช่หมายถึงว่าใช้เน็ตฟรีได้1เดือนนะครับในราคาที่เราจ่ายไป159บาทบวกกับค่าส่ง39บาทเนี่ย แล้วก็นี่ก็คือ วิธีการของเขานะครับที่เขาบอกถ่ายบัตรประชาชนผมก็ใช้มือถือของผมเครื่องนี้แหละครับถ่ายบัตรประชาชนของต้อมแล้วก็ ถ่าย ภาพหน้าซองอย่างนี้นะครับเป็นเบอร์ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอย่างนี้แล้วก็ส่งไลน์ไปให้กับทางเขา แล้วเพียงแค่ประมาณ ร้านนี้นะครับก็ขอแนะนำนะครับเขาถือว่าบริการ ดีมากนะครับก็คือชื่อว่า SIM LNW เนี่ยอันนี้ดูไม่ชัดเนาะ ก็คือ ประมาณ10นาทีแค่นั้นนะครับก็มีข้อความมาว่าลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็เอาซิมใหม่ตัวนี้นะครับซิมใหม่มาใส่แทนซิมเก่า อันนี้ <laughs> เดี๋ยวอาจจะใส่ให้เป็น2ซิมนะครับเพราะเครื่องนี้ของต้อมมันใส่ได้2ซิมนะแล้วทีนี้พอใส่ซิมใหม่ไปปุ๊บเปิดเครื่องเนาะปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่ ก็มีข้อความใหม่ๆเข้าพร้อมกับมีข้อความอันนึงจาก AIS บอกว่าคุณเริ่มใช้เหมาอินเทอร์เน็ตได้แล้วในราคาเดือนละ150บาทต่ออายุอัตโนมัติ หมายถึงว่า ใช้ได้30วันแล้วก็ต้องเติมเงินไว้เพื่อให้ต่อนะครับหลักๆก็คือว่าเดือนนี้ นะครับที่เราซื้อไป159บาท ก็คือใช้เน็ตได้เลยนะครับแต่ว่ายอดเงินในบัญชีตอนนี้เป็น0บาทนะครับก็คือไม่มีเงินเหลือก็คือเป็นค่าเน็ตไปหมดแล้วแล้วทีนี้ แต่ว่าสามารถใช้โทรได้เมื่อกี้ลองทดลองให้กล้องให้ต้อมเอาโทรศัพท์เครื่องนี้โทรมาหาผมก็โทรได้แล้วก็คุยกันได้ครับคือเพราะว่ามันมีโปรโทรฟรีด้วยนะครับจะโทรหาเบอร์ไหนก็ได้ เป็นเวลา15นาทีนะครับตามโปรนี้ก็คือโทรฟรี15นาทีแล้วถ้าเลย15นาทีเขาจะคิดเงิน นาทีละ99สตางค์ แต่ว่า โดยมากก็คงไม่ ถ้าต้อมยังไม่มีแฟนก็คงจะโทรไม่เกิน15นาทีอยู่แล้วนะครับก็ ทีนี้มีอะไรอีกแล้วจากนั้นเราก็ทดลอง ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเปิด YouTube ก็เร็วดีแล้วก็ลองคุยแบบ วิดีโอคอลกับผมนะครับก็ชัดเจนดี ก็เห็นหน้ากัน ชัดเจนก็ ถือว่า เป็น ยังไงก็แนะนำนะครับเป็น
เป็นวิทยทาน เป็นวิทยทาน
สินค้าที่น่าสนใจถ้าใครยังใช้เน็ตแพงๆก็ แนะนำอันนี้เนาะต้อมเนาะ
ครับผม
เอาโฆษณาให้เขาหน่อย เพื่อให้คุณไม่ต้องใช้เน็ตแพงทำไงครับต้อม
<laughs> เพื่อให้คุณไม่ต้องใช้เน็ตแพง ใช้ ซิมเทพ <laughs> เท่านั้นนะครับ
เลือกตั้งราคา ครับซิมเทพนะครับไม่แพง ทีแรกเราว่าจะซื้อกันแบบซื้อทีเดียวทั้งจ่ายเงินทั้งปีเนาะแต่ว่าพอดีผมไปเห็นไอ้นี่ว่าเอ้ยมันไม่ต้องจ่ายเงินทีเดียวทั้งปีก็ได้นะครับมันจ่ายแค่เดือนแรกเนี่ยมันก็เราก็อาจจะเก็บเงินไว้ก่อนคือซื้อมาลองดูก่อนถ้าคุณภาพไม่ดีเราก็อาจจะ เปลี่ยนไปใช้เบอร์อื่นนะครับแต่นี่ก็ถ้าคุณภาพดีเราก็เติมเงินไปเรื่อยๆเดือนละ150 บาทก็ให้เขาตัดไป คิดว่าเป็นแนวทางที่ปลอดภัยดีเนาะ
เป็นแนวทางที่ดีมากๆเลย
<laughs> ครับ ก็ so we recommend you this option. Maybe if you are foreigner, it's kind of difficult for you to get the SIM to use with your mobile phone, but if you are a Thai person, that is easy to register and should be safe because you only take photo of the front of your citizen ID card. ก็คิดว่า มันน่าจะปลอดภัยนะครับเพราะเอกสารที่เขาต้องการจากเราก็มีแค่ บัตรประชาชนที่ถ่ายรูปแค่ทางด้านหน้านะครับเราก็ส่งไปให้เขาไม่ต้องถ่ายหลังบัตรประชาชนนะครับ อันนั้นก็ถือว่าปลอดภัยนะผมว่านะ โอเค ก็ วันนี้เรามารีวิวเท่านี้ต้องตั้งไลน์เสร็จหรือยังครับ
ยังอยู่
<laughs> ยังหา password ไม่ได้อยู่นะครับต้องอาจจะ แต่ว่าโดยหลักๆก็คือไม่มีปัญหาละทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยว ผมก็วันนี้ผมไม่ไลฟ์ยาวครับผมจะไลฟ์สั้นๆเท่านี้แต่ว่าเดี๋ยวกลับกล้องนิดนึง เพื่อดูตัวเองนิดนึงนะครับ
จับใจความได้ครับ
พอรู้เรื่องว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้างนะครับก็แล้วก็อาหารในที่นี้นะครับก็ สำหรับร้านครัว แม่นมนะครับชื่อร้านครัวแม่นมนะ อาหารก็ อ่านออกกันไหมนี่ กลับหัวเนาะกลับข้าง เดี๋ยวกลับอีกที ครับนี่ครับ อาหารก็ราคาแบบ ปกตินะครับ ไม่มีการขึ้นราคาตามของแพงที่เขาว่ากันนะครับปีนี้ ก็ อาหาร ราคาแบบบ้านๆ ธรรมดาแต่ก็มาตรฐานนะครับก๋วยจั๊บยวนผมก็ใส่ไข่ก็35 บาท ผัด ของต้อมก็ อะไรล่ะข้าวผัด
คะน้าใส่ไข่ดาว
คะน้าก็30ใส่ไข่ดาวก็น่าจะเป็น35เหมือนกัน นะครับก็ถือว่า ถูกมากนะครับ บรรยากาศดีมากเห็นไหม เรามาเราก็ทำอะไรกัน นั่งกันสะดวกสบาย นะครับมีห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะครับมี สวนร่มรื่นนะครับจัดบรรยากาศดีมาก โอเคน่าเห็นป้ายทางนู้นไหมครัวแม่นม โอเค ก็ขอ จบไลฟ์นี้เพียงเท่านี้นะครับ Thanks for watching. Bye bye. See you again tomorrow. เจอกันใหม่พรุ่งนี้มั้งครับ
แล้วเจอกันใหม่
บาย